สวัสดีค่ะมื้อนี้กลับมาพบพ้อกับน้องผึ้งสุดารัตน์ลำเพลินโชว์ Official เหมือนเดิมนะคะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะ มื้อนี้รถอาจสิหลายแน่เด้อค่ะ เพราะว่า เคลียร์รถที่จอดอยู่หน้าโดมมาไว้ด้านหลังหมดนะคะ เพราะว่าจะเคลียร์พื้นที่วันนี้ บรรยากาศข้างหน้าก็สิเห็นนางเอกซ้อมเพลงค่ะพี่น้อง <laughs> ขมักเขม้นตั้งใจมาก เพลงใหม่บอก
เปลี่ยนสคริปต์มา
เปลี่ยนอีกแล้ว คือฉันฉันเปลี่ยนสามรอบแล้ว
อันนั้นกำลังจะเข้าหัว
เออ สู้ๆนะคะ เราต้องสู้ รับกับการเปลี่ยนแปลงทุกวันนะคะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งบรรยากาศข้างในก่อน น้องเพิ่งกินข้าวอยู่พี่น้องค่ะ แต่ว่าสิออกมาถ่ายคลิป เพราะว่าวันนี้นะคะ เป็นวันพระน้องผึ้งก็เลยซื้อพวงมาลัยน้ำแดงน้ำหวานน้ำเปล่ามาไหว้องค์พระพิฆเนศกับองค์พระพรหมนะคะ ฝันบ่ค่อยดีปานใดก็เลยอยากมาไหว้เพื่อความสบายใจ แล้วก็ได้ทำบุญวันพระด้วยนะคะ ด้วยการเลี้ยงกับข้าวนะคะ ทีมงานไฟแสงสีเสียงจอ แอล อี ดี นะคะ เนื่องจากว่าเมื่อวานน้องเพิ่งเห็นอ่าทีมอาจารย์นักดนตรีก็ได้ ตังทุกวันได้ของได้สปอนเซอร์นั่นนู่นนี่ทุกวัน แต่น้องผึ้งมองเห็นทีม จอทีมเวทีทีมมีอย่างสีบ่ค่อยมีผู้ใดแบบว่ามาเลี้ยงหรือว่าไลฟ์สดให้อย่างสิแหมค่ะเมื่อวานน้องผึ้งก็หิ้วสปอนเซอร์น้ำหวานย่างกายเพิ่นเพิ่นก็แนมแบบว่าหนูก็เลยเกิดความรู้ตนไหมคะ แบบว่า เขาก็เป็นเบื้องหลังที่ทำงานหนักเหมือนกัน แต่ไม่ค่อยมีใครมองเห็นมื้อนี้น้องผึ้งก็เลยอาสาเลี้ยงเองนะคะ มีไก่ทอด มีหอยแมงภู่มีลูกชิ้นทอด มีอ่าน้ำเปล่า สปอนเซอร์ เอ็มร้อยนะคะ เลี้ยงทีมงานทั้งหมดมี สิบสอง คนนะคะมาที่นี่ได้เลี้ยงแล้วก็เลยเป็นความรู้สึกที่รู้สึกดีใจสุขใจอิ่มเอมนะคะพ่อได้เลี้ยงคนให้กินอิ่มกินเต็มแล้ว เนื่องจากความรู้ตนสงสารค่ะ ความขี้สงสารคนพี่น้องค่ะเมื่อวานไปหิวอ่าน้ำหวานน้ำเอ็มร้อยน้ำสปอนเซอร์ซอยน้องเน่ๆที่ว่าพ่อสูเลี้ยง หิวกายเพิ่นเพิ่นปัดแนมพี่น้องค่ะ แบบว่าโอ้ย ฉันก็ทำงานเหนื่อยเพิ่นก็คือบ่ได้กินคือกันมื้อนี้ก็เลยอาสาเลี้ยงเองนะคะ แต่บ่กล้าไปทายเพิ่นค่ะ เพราะว่า เพิ่นนั่นนั่งกินอยู่ <laughs> ย้านเพิ่นอยากอายนะคะ อาจารย์เจมส์ก็มารับกับมือไปแล้วนะคะ บางเดี๋ยวนั่นแอบติดเวทีอยู่หน่อยนึงเดี๋ยวค่อยไปตัดออกนะคะ นี่ทีมงานเท่านะคะ ตอนนี้ ฉาก น่าจะ ติดไปเกือบครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องผึ้งสิพายางไปเบิง นี้จากคำว่าพี่น้องคะกลับมาพอคำว่านะคะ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  หนีไม่พ้นค่ะ ติดปากไปแล้ว อันนี้ก็บรรยากาศหน้าห้องซ้อมค่ะ น้องผึ้งก็ร้องเพลงของน้องผึ้งเสร็จแล้ว ก็เลยมานั่งกินข้าวเหลือยังอ่าน้องผึ้งยังบ่ทันไปไหว้นะคะ องค์พระพิฆเนศกับองค์พระพรหมข้างหน้าค่ะ ก็ว่าอยู่พี่น้องว่าแอดมินของเราทำอะไร <laughs> ที่แรกย่างมาบ่เห็นไผย่างมาเห็นเอ้าแอดมินสิแพนกล้องเปิดคลิปบ่น่าสิถ่ายรถก่อนบัดที่ใดแท้สัมภาษณ์พระเอกอยู่นะคะสะออนรองเท้าแอดมินพี่น้อง
ค่ะโอ้
สีเขียว
เป็นจะตื่นใจแท้
เดี๋ยวเราจะแพนดูพระเอกว่าคือใครนะคะ
ใครอยากสิจ้างก็จ้างเด้อค่ะพี่น้อง
แต่ว่ามันสิเห็นเวทีเราต้องแพนแบบนี้
บ่ผิดหวังแน่นอนครับ
เนี่ย
อ่า สำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะครับเนาะ เริ่มต้นที่ สองแสนเก้า เนาะครับ สองแสนเก้า
ค่ะ
แล้วแต่ระยะทางบ่ครับ คุยกันได้เนาะครับเนาะ บ่ผิดหวังแน่นอนครับ รับรอง ฤดูกาลที่แล้วว่าม่วนแล้ว ฤดูกาลนี้
ค่ะ
โอ้ แฮ่งคักกว่าเก่าครับ บ่แม่นว่าญ้องเพราะว่าเจ้าของมาอยู่หม้องนี้เดะครับ สกริปต์เนี่ย โอ้ บ่พลาดครับ เต้ยตั้งแต่ เอิ้นได้ว่าเต้นตั้งแต่ ตั้งแต่สกริปต์โชว์พู้นล่ะครับ
ค่ะโอ้ยเต็มที่กันทั้งหัวหน้าแล้วก็
<chuckles> ศิลปินแม่นครับ
ศิลปิน แม่นค่ะ
ทุกโชว์ โอ้ พลาดบ่ได้เลยครับ อันนี้บ่แม่นว่าญ้อง บ่แม่นว่าโพดเดะครับ ต้องมาเบิ่ง อ่า เปิดวงเดือนหน้าเนาะครับเนาะ สิบเอ็ด ตุลาคม บ่พลาดแน่นอนครับ ครบรสครับ
ป๊าดเมื่อคืนนี่เห็นแล้วเนาะ
ครับ
ฉาก
ฉาก <chuckles>
ฉากแบบผีเสื้อเลยอะแมงกะบี้ใหญ่
แต่ฉากก็ Amazing แล้วครับ สุดยอดมากมากครับแต่ฉากก็
แม่นค่ะเออ
โอ้ จักสิว่าจั่งใดครับ สุดยอดแล้ว แนวอื่นก็จั่งมาเบิ่งอยู่หน้างานครับ คันเว้าหลายก็สิว่า โอ๊ย เว้าโพดเกินจริงแม่นบ่ครับ ต้องมาเบิ่งอยู่หน้างานวันที่
เฮ้ย
สิบเอ็ด เท่านั้นครับ
ติดต่อติดต่อไผเนาะค่ะติดต่อแบบ
สิติดต่องานจั่งซี้บ่ครับ
อ่า
ก็ทักมาทางเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์ หรือว่าจะเป็นบอสโจ หรือว่าจะเป็นอ้ายวัด หัวหน้าวัดก็ได้เนาะครับเนาะ
อ่า
ครับ
ก็คือแบบว่าเพิ่นเพิ่นมีอันนั้นนำเดะพาไปฮอดหม้องทั้งนางเอกแล้วก็พระเอก
ไป สมมุติ อ่า ถ้ามีเจ้าภาพจ้างมาจั่งซี้แม่นบ่ครับ
เออแม่นค่ะ
อ่า ทาง อ่า หัวหน้าจั่งซี้ เพิ่นก็จะพาไปเซ็นสัญญาฮอดหม้องเลยเดะครับ หมายถึงว่าบ่พอใจก็บ่ต้องเซ็นซี้แหมครับ
ค่ะ
ไปร้องให้ฟัง ตรงข้ามกันครับ มีแต่คนมักที่ผ่านมาเนาะครับเนาะไปร้องให้ฟังสดสดจั่งซี้ว่ามันจะคุ้มค่าจ้างบ่จั่งซี้แหมครับ
อืม
เออ เอาให้มันถูกใจเจ้าภาพที่สุดแม่นบ่ครับ
ค่ะ แม่นค่ะโอ๊ยเป็นตาสะออนเนาะค่ะ
<chuckles>
ว้าวดี
เออ
เจ้าภาพมักผู้ใดก็จิ้มเอาโลดครับ
แห้งพี่น้อง
แบบเฮ้ย
<laughs> พระเอกโกวิทของเรานะคะ
<chuckles> อ่า สาวน้อยโชว์คนแรก
ย่างมาพ้อเพิ่นสัมภาษณ์ช่องใหญ่เพิ่นสัมภาษณ์พอดีน้องผึ้งก็เลยแวะถ่ายสักครู่นะคะ
สาวน้อยเด้อสาวน้อย
เดี๋ยวสิพาไปแอบเบิ่งฉากค่ะ ฉากวงสองว่าไปถึงไหนแล้วนะคะ เห็นว่าเมื่อคืนนั้นพากันเฮ็ดจนเกือบสอดแจ้งนะคะป๊าดพี่น้องสะออน อะไรพ่อมาคิมิโนโตะอะไร นี่นะคะ ฉากวิ่งวับว่าววิ่งเป็นแมงกับเอ้า ล่าสุดเอาแมงกะบี้ออกแล้ว ตรงนี้สิเป็นการตั้งฉากเพื่อว่าทดสอบระบบนะคะ พอวันที่สิบหกจริงๆก็สิม้างไปอยู่ในโดมค่ะ ก็คือเป็นการตั้งไว้ทดลองนั่นเอง มาเบิ่งไกลๆค่ะ เป็นความแวววับ อันนี้ยังบ่ติดกระจกเด้ค่ะ เป็นฉากที่ยังไม่ได้ติดกระจกนะคะ ยังอลังการปานนี้ มาเบิ่ง อันนั้นคือจอ แอล อี ดี นะคะ จอหลายโผดโพ บักโม่บักแตงคือพอตุ๋ยละวา เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นมาดูสักนิดนึงนะคะ ซ้ำนี่ล่ะค่ะ <laughs> ทีมงานสู้ๆเด้อค่ะ มื้อคืนนั้นเพิ่นเอาแมงกะบี้ขึ้นแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็เอาลงใหม่นะคะ น่าจะ อ่า ยังไม่ถูกต้องอะไรสักอย่าง สู้ๆนะคะ เมื่อยบ่ค่ะ <laughs> เมื่อยแล้ว ป๊าด สู้คักสู้แน่ เมื่อคืนนอนตีสามค่ะ สู้แบบของจริงของแท้ น้องเพิ่งกินข้าวค่าอยู่ เดี๋ยวสิ ไปไหว้องค์พระพรหมกับองค์พระพิฆเนศทั้งหน้านะคะ มื้อนี้ก็ให้มาเบิ่งความคืบหน้าของเวทีวงเฮานะคะ นะคะ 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 อยู่แล้ว พี่น้องอย่ารำคาญหนูเด้อค่ะ หนูติดแล้ว
ขายโต๊ะเกินนะ ออกมา
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปไหว้ นี่ค่ะ มื้อนี้น้องผึ้งจะมาทำการไหว้องค์พระพิฆเนศนะคะ แล้วก็องค์พระพรหมข้างหน้าค่ะ
เอาคือภาษา
จะฟันมาอย่าง
เอ้า
อย่าเฝ้าฐานเนี่ยเป็น
ฮะ นี่มีพวงมาลัยค่ะ
อย่าเฝ้าเราอย่าเฝ้าเรา
อย่าเฝ้าเราอย่าเฝ้าเรา
กูเป็น
วิก็เป็นตะกิน
เอา
เสียมากเป็นให้กินจังค่ะ
โมเมนต์เอามาเน่เน่
เอามาหมายได้ดีเลยเลย
เอามาไหว้นะคะ
สวัสดีค่ะมันนี้ผู้พึ่งคือได้เอาของเอาของมาอย่างน้อยนี่
ไป
เราก่อนเราก่อน
เราก่อน
อยากไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
เอามาไหวคือว่า
ย่างไปทางใดวะนะ
ไปทางนี้เลย
คือว่าฝัน
มีคนฝัน ไม่ใช่หนูฝัน
เอา
มีคนฝัน
ว่าแม่นฝัน
มาพี่นันพี่นาโนมาถ่ายคอนเทนต์เขา
เอง อ๋อ
ขออนุญาตวางหน่อยนะคะ
ข่อยต้องอยู่มุมใดบัดนี้
มา
คนฝันเดี๋ยวเพิ่นไหวก่อนแล้วต้องไปถามเพิ่นว่า
ต้องต้องถือ ไหว้ค่ะ
มีคนฝันพะนะว่าสิสอบเพิ่นอยู่ให้เพิ่นไหว้แล้วก่อน
<laughs> เจ้าปาก <laughs>
เราขึ้นเหรอ ขึ้นได้ไหม
อืม
ขึ้นได้ขึ้นได้
ขึ้นได้อยู่
เป็นกำลังใจให้
บ่แปลก
ผู้ถึงพี่น้อง พวงมาลัยมาไหว้ถวายน้ำแดงถวายน้ำเปล่า
เอาได้เลขบ่ล่ะ
เออเอา
เลขยังบ่ได้จุดธูป
เออ
บ่ได้จุดธูปบ่มีธูปจุด
เอาอันตีเอาตัวผู้ใดฝันน่ะ
มื้อแลงมื้อแลงไปฝันเอา
ผู้ใดฝันก็ตีเลขเอาตัว
แม่นติถ้ามื้อแลงแล้วเราสิฝันอยู่
แม่นค่ะเพิ่นกินอีก
คันมีโชคมีดวงก็ว่าไปตัวเนาะให้มาเข้าฝันให้มาบอกเด้อตัวเนาะ อืม
ไปหาองค์พระพรหมทั้งหน้าอีกค่ะ
ไปพระพรหมอีกไหว้พระพิฆเนศแล้วก็ไปไหว้พระพรหม ไหว้แล้วสบายใจ
แม่นค่ะ นอกจากมื้อนี้เป็นวันพระนำ
อืม
เทิงมื้อนี้น้องผึ้งได้ทำบุญกับทีมอาจารย์ไฟแสงสีเสียงจอ แอล อี ดี นะคะเลี้ยงกับข้าวแล้วก็น้ำสปอนเซอร์นั่นนู่นนี่ทุกอย่างมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมาไหว้นำค่ะ เพราะว่ามีคนฝันถึงว่าองค์พระพิฆเนศองค์พระพรหมมาบอกหนู
ว่า
มันแบบว่าให้มากราบไหว้หยังสิค่ะมื้อนี้น้องผึ้งก็เลยสิมาไหว้
อืม
อืม
เพราะว่าปีนี้ก็ยังบ่ทันไหว้เด้ค่ะ มีแต่ปีที่แล้วที่ได้ทำการไหว้ส่วนปีนี้ก็ยังมื้อนี้ก็เลยสิถือโอกาสเป็นวันพระมาไหว้นำค่ะ
เออ เฮ้ยสุดยอดเลย
ไป
ฝันว่าเห็นน้องผึ้งมาไหว้น้องผึ้งก็เลยมาไหว้ สิตีเป็นเลขหยังบัดเนี่ย <laughs> เออ นั่นพี่น้องเอาเบิ่งเรื่องกับความเชื่อส่วนบุคคลความเชื่อความศรัทธาเนาะอันที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของส่วนบุคคลค่ะพี่น้องค่ะถ้าเบิ่งแล้วเราก็
ไปไว้ข้างหน้าอีก
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
แล้วต้องเป็นดอกดาวเรืองล้วนเท่านั้นด้วยนะคะ
อ่าทำไมอ่ะ
เพิ่นบอกแต่
แม่น
อ๋อเพิ่นบอก
ก็เลยสิมาไหว้
อืม
ต้องเป็นดอกดาวเรืองเท่านั้น
ทั้งพระพรหมและก็พระพิฆเนศต้องใช้ดาวเรืองล้วน
ใช่ บัดทีนี้เฮ็ดแล้วเราก็สำบายใจสุขใจนำค่ะก็เลย มาไหว้
ความสำบายใจเราพอดีมื้อนี้งามวันพระเพิ่นฝันแต่โดนแล้วบ่
ฝันเมื่อคืน
อุ้ยพอดีเลยมื้อนี้วันพระเนาะ
เออก็เลยบอกหนู
อืมมื้อนี้วันพระวันที่สิบหยังนี่เฮ้ยมื้อนี้วันที่สิบหยังนี่
หนูก็บ่ได้เบิ่ง
บ่แม่นมื้อนี้ติเลขออกนั่น
มื้ออื่นมื้ออื่น
ออกพรุ่งนี้
มื้ออื่น
แน่พอดีล่ะว่าเอาแน่เด้อคันจั่งใดก็ได้
ขอเพิ่นจ้ะ
ให้ฝันบ่
เออเออให้ฝันเออ
ให้เพิ่น ให้เพิ่นไปบอก
ให้หามีโชคเนาะพี่น้องนี่นะคะคุณผู้ชมด้านหน้าเรือโทรเข้า
หนูก็เคยมาหม้องนี้เดะนี่
ให้กับสาวหน่อยขี่ผ่านซื่อๆเนาะเฮาก็บ่ได้
อืมหนูก็ไหว้อยู่
อันนี้แต่ไหว้ขี่ผ่าน
มีแต่ยกมือไหว้เนาะเราก็
แม่ยกมือไหว้
อืม
เลยบ่ได้
คือกันยามผ่านยามหยัง
มาไหว้แบบอันนี้
เฮาก็ไหว้เว้าในใจบ่ได้บ่ได้เคยเข้ามาหม้องนี้เคยมาจอดรถอยู่ไกลๆแม่นบัดนี้ช่องคือเงียบแท้บัดนี้บ่มีไผเว้าหยังเลยต้องให้ให้
กำลัง
เออกำลังให้ครูผึ้งตั้งจิตมั่นอธิษฐานสมาธิ
อืม
เพิ่งรู้ว่ามีสามสามเราก็สิเป็นตัวแทนว่างอันหนึ่ง
เออบ่เตรียมมาอันเดียวเนาะบ่มันมีสามบัดทีนี้ก็เอาอันใดอันหนึ่ง
น่าจะว่างเอาออกมาก่อน
เอาพระแทนนะคะ
ระวังไหนได้บ้าง
เพิ่นให้วางไสได้ล่ะ
แต่ว่า
วางนี่
ห้อย
บ่เห็นห้อย
บ่ได้บ่
ห้อยทางเออวางทางล่างอันเทิงกระถางบ่เทิงใด
ว่าง ห้อยแขนเพิ่นได้บ่
ห้อยไปเบิดโลด
คันคันห้อยอั่นเราสิมาเก็บออกให้เพิ่นบ่ล่ะรึบ่บ่เห็นของเก่าเพิ่น
ว่างนี่บ่
เออ วางนี่ก็ได้
ว่างนี่
เออวางนี่ก็ได้แล้ววะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องคันเฮ็ดบ่ถูกอันใดก็ซ้ำแต่ว่าเราก็ทำด้วยใจทำด้วยความตั้งใจเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้มีเจตนาบ่ดีอิหยังแต่ว่าครูผึ้งเพิ่นก็อยู่วัดมาเป็นสิบปีพู้นล่ะเพิ่นก็สิรู้ของเพิ่นอยู่นั่นนะ
อืม
อยู่วัดแต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยมีองค์
อันน่าสิแม่นกระโถนเนี่ยเพิ่นไว้ใส่ดอกไม้แล้วที่จริงแล้วเป็นดอกไม้ตั้งๆอืมแต่
เทพ แม่น เป็นดอกไม้ตั้ง แต่มื้อนี้เฮ็ดพวงมาลัยมาห้อย
เขาเฮ็ดเป็นเขาคือบ่พวงวางอั่นไว้ฝาโลดได้บ่
ฮะ
ว่า
ห้อยแขนเพิ่นโลดแหล้ว
ก็ห้อยแล้วก็มาลาลาไปให้ให้เพิ่นย้านมันเน่าใส่ของเพิ่นน่ะนะก็สิว่า
มื้ออื่นก็มาลาเก็บจั่งซี้บ่
แม่น
ห้อยได้อยู่เนาะ
ห้อยห้อยโลด
เดี๋ยวมื้ออื่นสิมา
คันว่าเรามาลาให้เพิ่นเนาะ
ถึง ถึงว่าล่ะ
ถึงบ่เนาะบัดนี้เนาะเออขออนุญาตเด้อ
กราบเพิ่นก่อน อยู่วัดก็เคยไหว้แต่พระ บ่ อั่น เคยไหว้องค์เทพหยังจั่งซี้เนาะค่ะ
อืม
ก็เลยเฮ็ดบ่ค่อยถูก แต่ก็ว่าทำด้วยความจริงใจสุขใจพี่น้องคะ
อืม
บริสุทธิ์ใจ เดี๋ยวมื้ออื่นสิอั่น
ทำด้วยความตั้งใจ
มาเก็บให้
<laughs> สิมาลาไป
ค่ะ ไป
สิบหกนาทีแล้วเดินี่
ป๊าด
เออ
เออป๊าดเอา
ถ้าตั้งแต่
หลาย
มันมัน
สิบนาที
แท้
คักๆล่ะได้เบิ่งหลายเหตุการณ์ในช่องครู
จะนั่นแล้ว
เอ
ผึ้งไปเบิ่งคลิปครูผึ้งให้นำแหน่
อืม ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
เบิ่งครูผึ้งแล้วก็มาเบิ่ง
พ่อๆแม่ๆคะน้องผึ้งก็ฝากพ่อๆแม่ๆกดไลก์กดแชร์
ช่องน้องผึ้งนำแหน่
คอมเมนต์แหน่เด้อค่ะ ฝากติดตามให้ฮอดสองหมื่นเร็วๆแหน่เด้อค่ะ พ่อๆแม่ๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ